เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับ หมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ มีคนถามหมีเรื่องเลโก้นะครับ หรือเตโตเนาะหมีก็เลยมาแนะนำนะครับว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างเนาะทำไมคลิปที่แล้วที่หมีแนะนำว่าทำไมถึงเราถึงควรจะซื้อ พวกตัวต่อเป็นเพราะอะไรเนาะ เพราะว่าข้อแรกคือมันค่อนข้างจะหายากด้วยครับ แล้วก็ กว่าเราจะต่อครบเนี่ยเดี๋ยวหมีพาไปดูเห็นไหม ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะขึ้นปลดหลายตัวแหละ แต่ว่าอันนี้หมีจะขอแนะนำนะครับว่าทำไมบวกพลังต่อสู้เยอะ เห็นไหมอย่างลูกเจี๊ยบอย่างเงี้ย หมีเห็นไหมตอนนี้พลังต่อสู้อ่ะมันขึ้นอยู่เห็นไหมครับว่า 3,000 เห็นปะ 3,055 แล้วก็สมมติหมีเอาออก เดี๋ยว มีดาวตัวไหนได้มากกว่าปะไม่มีแล้ว ถ้าหมีเอาออกเห็นไหมครับ หรือว่าเอาง่ายๆว่าหมีต่อไม่ครบเห็นไหมจาก 3,000 เห็นป่ะเหลืออยู่พลังต่อสู้ 182 หายไปประมาณ 2,800 ถ้าบางคนไม่รู้ว่าแค่วางๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าได้แค่พลังต่อสู้แต่จริงๆแล้วไอ้เตโตเนี่ยมันต้องการจะทำให้เราเนี่ยวางให้ครบที่มันมี pattern ให้เราวาง เพราะว่าถ้าเกิดเราวางครบเนี่ยเราจะได้พลังต่อสู้เพิ่มอีก10 เท่าเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่มี6ดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรมาใส่นะมันจะได้เร่งพลังโจมตีนะเร่งพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นเยอะด้วย เนี่ยเราได้อย่างที่หมีบอกว่าทำไมถึงอยากให้ไปสุ่ม 5-6 ดาวเพราะว่ามันจะมีผลกับเตโตเยอะครับ เนี่ยเราก็ไล่ไปเลยนะบางทีเราอาจจะใส่แค่ดาวหนึ่ง2ดาวอย่างเงี้ยทำให้มันครบไปก่อนพอครบเสร็จเดี๋ยวเราไปได้ 5-6 ดาวเห็นไหมเราก็มาใส่ status มันก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ในส่วนข้ออันที่2เนี่ยเพื่อนๆไปทำตามได้นะครับเอาเลโก้มาใส่อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไปสุ่มแล้วได้แบบ 5-6 ดาวมาก็ไปใส่เพิ่มได้ แล้วเราจะถอดเราจะออกเข้าเนี่ย มีคนถามหมีเนี่ยมีข้อเสียไหมมีข้อเสียนะ เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อย่างเช่นอันเนี้ยหมีอาจจะตอนแรกหมีไม่มีมี1ดาวใช่ป่ะ พอหมีไปหาแท่งยาวเนี่ยได้ 5-6 ดาวอย่างเงี้ยหมีก็มาใส่แทน เราก็ได้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองครับ เหมือนเดิมนะ เห็นไหมหมีจะลองถอดให้ดูถ้าไม่ครบฮะจาก 3,700 เหลือ 998 ซึ่งยังไงเราก็ต้องต่อให้ครบครับ มันเป็นอะไรที่ควรต้องทำนะครับ ก็ตัวนี้หมีไม่มีเลยวะ หลายดาวอ่ะ คงต้องใส่แบบนี้ไป อาจจะเป็น 3,700 นะครับ อันนี้มี1ดาว เดี๋ยวหมีต้องไปหา 5-6 ดาวมาใส่แทน พลังต่อสู้มันก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็ในส่วนอันที่3ก็คือ โดเบอร์แมนนะครับ หมีก็จะวางแบบนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆดูก็ไปทำตามได้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหมีถอดเห็นไหม พลังต่อสู้หายบานเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องหาให้ได้นะครับ หาชิ้นส่วนที่จะวางให้ครบนะครับ อย่างบางคนไม่รู้เนี่ย มันสามารถกลับได้นะ ให้เราพยายามหาที่วางให้ลงตัวครับ แค่นั้นนะครับ จบ พลังต่อสู้จะ 4,000 แล้วนะ 3,900 และอันนี้ก็คือแพนกวินนะครับ หมีมาได้ถึงแค่นี้แหละ เพราะว่าเตโตต่อไปเนี่ยมันต้อง 65 เห็นปะ อันที่3หมีก็ได้ 4,200 เพราะนั้นหมีแนะนำว่าเพื่อนๆทุกคนต้องปลดนะครับ ยิ่งอันที่มันยิ่งใหญ่อ่ะ ยิ่งกว้างพลังต่อสู้เราก็ได้ยิ่งเยอะเนาะ ต่อไปเนี่ยเรียกว่า 65 อันนี้หมียังปลดไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตแปะนะครับเตโตทุกอันเลยตั้งแต่ตรงนี้ไปเนาะ เพราะว่าอนาคตยังไงเพื่อนๆก็ต้องเลเวล 65 เลเวล 80 แล้วก็ต้องใช้สมุดเนี่ยของเมลอนมาปลดอยู่แล้ว ก็หลักเลเวล 100 บวกอ่ะ มันก็ต้องมีทำเนี่ยพวกเนี้ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตแปะให้แปะแบบสำเร็จให้เพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะครับ เผื่ออนาคตแบบเพื่อนๆเลเวลถึงแล้ว 80 เลเวล 100 ขึ้นไปแล้วแบบ เฮ้ย โอ้โห อย่างงี้ฉันต้องมาปลดเอา status แล้ว โอ้ย ลุยเลย ก็มาดูคลิปนี้หมีได้นะครับ หมีก็จะวางแปะไกด์ให้หมดเลยนะครับ ปิ๊ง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  เพื่อนๆก็ลองไปทำตามได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆอย่าทำเตโตด้วยนะ เพราะว่าเตโตเนี่ยเป็นระบบสำคัญของในเกมเลยครับ บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันของเล่นมันไร้สาระเลย แต่จริงๆต้องทำครับ เพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยเราจะได้พลังต่อสู้เยอะมาก และยิ่งเลเวล 65 เนี่ย ถ้าเราปลดหมดนะ อย่างเพื่อนหมีสายสุลต่านเนี้ย เขาใส่อ่ะ 5-6 ดาวหมดเลยเว้ย พลังต่อสู้อันเนี้ยได้ประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณ 9,800 เอาง่ายๆนะ แค่ปลด 65 เนี่ย ถ้าเพื่อนๆใส่ครบนะ ได้พลังต่อสู้อ่ะ ฟรีๆเกือบหมื่น เจ๋งไหมล่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวหมีก็จะแปะรูปทิ้งไว้เลยนะครับ สำหรับปริศนาพวกนี้กระบองเพชร ช้างอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆก็ไปทำตามได้นะครับ ก็เผื่ออนาคตเพื่อนๆเลเวลถึงแล้วเพื่อนๆก็มาทำตามที่หมีแปะไว้ได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้พลังต่อสู้แล้วก็เล่นกับปริศนาเตโตให้อย่างสนุกนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ ระบบเกมมาให้เราใช้ IQ เล่นแก้ปริศนาสนุกๆครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากแล้วถ้าเราเข้าใจเนาะปัญหาเดียวคือถ้าเรามีจิ๊กซอว์เนี่ยตัวเลโก้ครบกับที่เราต้องการที่จะวางแค่นั้นเองครับก็จบแล้วครับผม ก็เลเวล65ไปเนี่ยถ้าเราใส่ครบอ่ะพวก4 5 6 ดาวเนี่ย มันจะได้บวกพลังต่อสู้ฟรีๆเนี่ยก็คือ 10,000 เลยนะ มีถึงบอกว่าเลโก้มันหายากครับแล้วในส่วนการหาเลโก้นะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงกันแล้วเนาะ การหาเลโก้นะครับจะอันนี้คือหาแบบไม่ได้ใช้ตังค์นะ ก็มากดที่ท้าทายนะครับแล้วกดเขตแดนมิตินะครับแล้วก็มาตีตัวมังกรตัวนี้เนาะ ก็มันจะให้ตั๋วลงวันหนึ่งอะต่ออันหนึ่งแต่นี่หมีไม่ได้ลงมา3วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่ลง ถ้าเรายิ่งเล่นลงระดับมังกรยิ่งเยอะเห็นไหมเลโก้มันก็ยิ่งได้เลเวลสูงขึ้นอ่ะเรายังดูระดับ3ก็ได้ครับจะเข้าใจเลย มาเห็นไหมยิ่งระดับเห็นไหมยิ่งระดับขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งได้เยอะแต่ว่าโหกว่าจะเราจะเลเวล87ก็นานอยู่เหมือนกันนะระดับสุดท้ายเนี่ย แล้วระดับสุดท้ายระดับ87เนี่ยยากนะมันจะไม่ง่ายเหมือนระดับ1ระดับ2นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องหาตี้ดีๆนะครับเห็นไหมถ้าเราได้เราสามารถเล่นไปถึงเลเวล87ได้เราก็จะหาเลโก้หรือเตโตง่ายแล้วเห็นไหมมันก็จะมี 5-6 ดาวเพียบเลย มันจะไม่มีแล้ว1ดาวเห็นไหมครับ1ดาวจะเคลียร์ออกนะเพราะฉะนั้นเลเวลก็สำคัญถ้าเพื่อนๆอยากจะปลด status เตโตให้ไวเนี่ยมีแนะนำว่ารีบเร่งเลเวลครับอย่างน้อยเอาให้6-7ก่อนก็ได้ พอ6-7เสร็จเนี่ยอนาคตถ้าเราได้87เนี่ยเราก็จะสามารถหาเตโตระดับดาวสูงได้ถูกไหม ถ้าเราหาระดับดาวสูงได้เยอะเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอาไปใส่ปลดได้เยอะ แล้วก็อันนี้พูดถึงในคลิปเก่านะครับที่มีเพื่อนๆถามว่าทำไมหมีถึงแนะนำให้ไปซื้อเตโตเนี่ยก็ขออนุญาตแนะนำพร้อมกันไปเลยนะครับ อยู่ไหนวะเฮ้ยนี่น่าจะอยู่นี่พัฒนาคาร์ดป่ะ เนี่ยครับกล่องมันจะเนี่ย900เพชรเห็นไหมครับว่าเนี้ยมันจะสุ่มทั้งหมด10ครั้งอันนี้หมีพูดถึงผู้เล่นสุลต่านนะหรือว่าถ้าบางคนที่แบบคือช่วงแรกอ่ะมันหายากจริงๆว่าเตโตอ่ะ หรือเลโก้เนี่ยหายากจริง เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับว่า ถ้าเป็นผู้เล่นที่เขาแบบมีตังค์อย่างเงี้ยจะลงทุนเลยก็ได้เพราะว่ามันได้10กล่องเนี่ย มันมีโอกาสสุ่มออก 5-6 ดาวเยอะมากนะหมีเคยลองไปกล่องนึงอ่ะหมีก็ได้ 5-6 ดาวมา3ชิ้นนะหมีว่าคุ้มอยู่ เพราะว่าช่วงแรกเลโก้เราหายากมากครับ ถ้าเราอยากจะแบบ แบบฟาร์มเองหาเองวันต่อวันมันก็ต้องรอมังกรระดับ3ระดับ4ก่อนนะมันก็ต้องเรียกว่า6 7 8 7มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหม แล้วถ้าเกิดช่วงแรกเราปลด status ครบเป็นเซตได้พลังต่อสู้มันจะเพิ่มเซตละ 3,000 4,000 ซึ่งมันเยอะไงถูกไหม5เซตก็ได้เท่าไหร่ 20,000 แล้วถูกปะ ก็อันนี้สำหรับผู้เล่นที่แบบอยากลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าอดใจรอได้ก็รอลงมังกรแบบ สักระดับ3ระดับ4เราก็ทำของง่ายแล้วครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็เตโตก็จบประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวหมีจะคลิปหน้าเนี่ยหมีจะทำเป็นคือแนะนำเกี่ยวกับบันทึกผจญภัย ของพื้นเมืองจุดชมวิว กล่องสมบัติ บางคนยังไม่รู้ครับว่าพวกนี้เราปลดเห็นปะดูข้างล่างเห็นปะจะบอกนะ อย่างกล่องสมบัติหมีได้พลังต่อสู้ 7,700 ฟรีๆเลย อันอื่นก็เหมือนกันถ้าปลดหมดนี่ได้เป็นหมื่นนะ เท่ากับว่า4อย่างเนี้ยถ้าเราปลด4อย่างเราได้พลังต่อสู้ฟรี 40,000 สายฟรีก็ต้องทำครับ สายเติมน้อยก็ต้องทำ สุลต่านยังต้องทำเลยอันเนี้ย เพราะว่ามันได้พลังต่อสู้เยอะ แล้วมันเป็นอะไรที่เราแค่ขยันก็ทำได้แค่นั้นเองครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเนี่ย ก็จบกันไปสำหรับเตโตนะครับ หรือว่าจิ๊กซอว์เลโก้อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเรียกเนาะ ก็นั่นแหละครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าตอนนี้เซฟมันก็เปิดใหม่เรื่อยๆนะ ก็อาจจะมีผู้เล่นใหม่อยากจะมาเล่นก็ยังไม่รู้ระบบนี้ก็มาฟังหมีดูได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่แบบติดเลโก้ไหนอย่างเงี้ยก็มาดูได้ เพราะว่าหมีก็จะแปะให้ดูเนาะวิธีวางผ่านยังไงอะไรยังไงเนาะ เพื่อนๆก็ สมมุติเห็นหมีแปะอันไหนเพื่อนๆก็กด stop คลิปแค่นั้นนะครับ แล้วก็แปะตามแค่นั้นเองจบแล้ว ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์มาดูหมีนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับหมีนะครับ ก็รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ หมีมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรอยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับ Ni no Kuni ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวหมีไปนั่งไล่ทำ หมีทำให้หมดแหละ ใครขออะไรหมีก็ทำให้หมดเนาะ หมีเป็นคนคุยง่าย ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ